สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมากับรายการคุยชิวๆ
On Tuesday
on TUESDAY ไอฟอนจะลุก ลุกเลยไอฟอนตกใจ
ว้าว ตกใจเลย
วันนี้เรามีข่าวสาร เราจะกลับมาใช้ชีวิตปกติกันหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดู การเปิดเทอมของโรงเรียนที่อยู่หน้าโรงเรียนพี่นะครับหน้าร้านพี่ก็คือโรงเรียนเบญจมะนะครับเพชรบุรี แล้วก็โรงเรียนพรหมาเพชรบุรีพี่มี2สาขา อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเปิดร้านเลยแล้วก็ถ้าเด็กๆมาเนี่ย พี่ก็จะจัดแข่งวันเสาร์นี้เลยนะครับเริ่มจากสาขาหนึ่งที่นี่ก็จะมีแข่งบัดดี้ แล้วก็ แวนภาควีแล้วก็แวนแบบพรีเมียม
โอ้โหจัดเต็ม
แล้วก็ถ้าเกิดจะเล่นBattle Spirit อีกก็แข่งอีกวันเสาร์
<laughs>
เริ่มบ่าย 2เหมือนเดิม
แข่งกันจนกว่าจะเหนื่อย
ตายกันไปข้างเอาให้หนักแล้วก็ในเมื่อพี่มีการแข่งแล้วเนี่ย
<laughs>
พี่ก็จะตัดโปรโมชั่นการซื้อ250 บาทออกนะครับ พี่จะตัดออก เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่พอไปแจก ให้กับผู้เข้าแข่งขันเอางี้แล้วกัน ฟอนจะลงเหรอ งั้นอุ้มท่านี้แล้วกันฟอนนะ โอเค เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวพี่
อยู่
เอาไงดีบอล แจกถึงวันศุกร์นี้พอไหม
จากถึงวันศุกร์นี้
นะเดี๋ยวเราจะแจกของรางวัลทุกๆ250 บาทถึงวันศุกร์นี้นะครับ ซื้อ500ก็ได้2ใบเหมือนเดิมทุกอย่างแต่มีข้อแม้ เอางี้แล้วกัน พี่
งงแง
ใจเย็นเดี๋ยวฟอน ใจเย็นเด้ เดี๋ยวพี่จะแจกให้เฉพาะพวกที่ pre-order พี่แล้วกัน pre-order ในเดือนเนี้ย มันมีอะไรบ้างบอลมีแวนการ์ดจะมี TD 07กับ08นะครับ
07นี่ก็จะเป็นลิงก์จ็อกเกอร์ครับ
พี่จำไม่ได้ว่าไหนมันลิงก์อันไหนมันเงือก
08เป็นเงือก
ก็คือลิงก์กับเงือกอะครับ เดี๋ยวพี่จะทำ pre-order วันนี้ แล้วก็ วันที่22นี่เดี๋ยวนะไอเนี่ยออกวันที่22เดือนนี้นะครับวันพุธที่22คือ TD 07กับ TD 08เป็นเงือกกับลิงก์ แล้วก็วันเดียวกันเลย มี CP 03คงไม่ต้องบอกอะไรมากนะรู้จักนะเป็นซองตัดนะ
โอ้
ยังไม่จบ เอาให้ตาย มีบัดดี้ไฟอีกชุด ub03
แหมมันส่งท้ายปี
สุดยอดแล้วเดี๋ยวพี่จะ ทำ pre-order ไว้แล้วก็เดี๋ยวแยก clan แยก World Buddy เนี่ย จะทยอยทำหลังจากนี้สักวัน2วันนะพี่ขอพี่เช็คราคาก่อน ส่วน3รายการเนี้ยที่พี่บอกอะ แวนการ์ด TD07 td08 แล้วก็ CP03 แล้วก็ ub03 เนี่ย ใคร pre-order มา พี่ยังให้ promo อยู่ดีไหมบอล
ดี
นะสำหรับคนที่ pre-order
เพราะเราก็จะซื้อมั่ง
<coughs> pre-order เนี่ย 250 บาทได้ 1ใบเหมือนเดิม
ต้องจัดครับต้องจัดแล้วชุดนี้
ส่วนแบบปกติน้องฟังดีๆนะครับ คือเวลาพี่บอกในคลิปไปเนี่ยน้องก็จะฟังไม่ค่อยดี พี่ก็โทษน้องไม่ได้พี่เอาเป็นว่าพี่พูดไม่ชัดดีกว่า คราวนี้พี่พูดชัดๆนะครับ ซื้อปกติตอนนี้ ซื้อการ์ดทุกชนิดได้ชนิดนั้นๆ 250 บาทได้ 1 ใบ เป็นการ์ด promo นะครับ โปรโมชั่นนี้จะหมดถึงวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้ใครซื้อถึงวันศุกร์พี่ก็จะวันศุกร์จะให้วันสุดท้าย แต่พี่จะต่ออายุให้กับคนที่ pre-order พี่นะครับ คือ Vanguard VTD 08กับ 07 07 08 แล้วก็ CP 03แล้วก็ buddy ก็เป็น ub03 นะ เป็นภาค S นะครับ s-ub03 เข้าใจไหม เขาจะตอบเราไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ไม่เข้าใจอะไรก็ คลิกลิงก์ด้านล่าง เพราะฉะนั้นวันเสาร์นี้เราจะน่าจะได้ลงคลิป การแข่งปกติ
จ้า
เราจะได้มาเจอกันอีกแล้ว
ในที่สุด
ใครบอกช่องพี่หายไปยังพี่ยังไม่ตาย เราจะกลับมาใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์แล้วครับ บ๊ายบาย